เราไปดูรุ่นต่อไป เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบซีซีไปกันแล้วไลโมโตกันด้วย หกสิบสองนาทีทัพผลิตชัยครับ เจ็ดสิบแปดธนจักรเนียนจิตหนึ่งห้าหกปโตมีชำนาญหนึ่งสี่เทอร์โบสองสองหมองศรีครับหมายเลขหนึ่งร้อยครับรัชนนท์และก็เก้าสิบห้าคาร์บอนด้วยโอ้ยเดี๋ยวตะเกียบไปดูคะแนนหน่อยใครมีคะแนนนำกันบ้างเงยไปดูคะแนนหน่อย ผู้ที่มีคะแนนนำครับพันโทมีชำนาญมีร้อยหนึ่งนาทีทัพผลิตชัยเก้าสิบเจ็ดและสุภวุฒิโชพูลมีแปดสิบหกสุภวุฒิบาดเจ็บด้วยอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าน้องมิลินครับเดินทางกลับแล้วน้องมิลินนะครับ ไปกันแล้วครับตอนนี้สุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวเชียว
โดดเลยนะ
ชุดสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ในจอทีวีด้วยไอ้อย่างนี้มันก็เป็นพันโทมีชำนาญ
ในรุ่นต่อ ในรุ่นต่อไปนี้นะครับเป็นในรุ่นเสริมมาให้นะครับผมประกาศไปแล้วนะครับเป็นรุ่นเสริมอ่าเป็นรุ่นของยางเดิมบริไฟพักเท้าเดิมโรงงานนะครับ ที่เสริมมาให้นะครับรุ่นต่อจากนี้ไปเข้าเกตการมาได้เลยนะครับ พันโทมีชำนาญไปแล้วตะวันไปแล้ว
ตามไปด้วยบอสซ่าครับโอ้โหอันดับที่สามไอ้หมังสีครับ ที่สี่โทโบอ้าวที่ห้าคาร์บอนโอ้โห ไหลเลียงกันไปไหลเลียงกันไป
นี่นะครับในรุ่น ห้าสิบซีซีลายโมโตอายุไม่เกินเก้าปี สุดยอดทีเดียวนะครับ แหมมันไปลงมุม เออเดี๋ยวขี่สบายเลยเนาะคันหลังเนาะ
ไม่เป็นไรแถมไปหน่อยแถมไปหน่อยถูกก็ถูกกัน
เออ โอ้โห ขี่สบายไหม ฝากซื้อแกงถุงหนึ่ง ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวรถเราไม่แรงเท่าเขาไปเรื่อยๆแม่ ลูกศิษย์ต้องก๊อปเขาหรือเปล่าเนี่ย เขาก็มีลูกศิษย์เยอะวันนี้มาเป็นคันรถสไลด์เลยนะ มากันเพียบเลยรถสไลด์สะพานสี่อยู่ไหนไม่มาทักทายแล้วสะพานสี่ เดี๋ยวเย็นๆนี้ก็รถจะคงจะเยอะกันจะมีรถ
ไอ้เบลโลเบลโลต้องรอก่อนตอนเย็นอาจจะได้แชมป์ที่สามที่เวทีใหญ่
โอเค เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้อง standby ทางเข้าทางออกให้ดีนะครับเพราะว่ารถจะออกก็มีจะเข้ามาในงานก็มี
โอ้โหห้าสิบซีซีโปเพนลายโมโตหนึ่งกับสองนี่สุดปองหมังสีกูเสียวชิบหาย
มังสีเหรอ
ไอ้หมังสีนี่อายุมันน้อยแต่มันโดดนี่ตัวถังแทบขาดเลย
ใครให้มันเจอ โอ้ก็ไอ้ด้วงไงพี่ไปบอกให้มันยกเปิดหน้าขึ้น
ใช่ คุณพ่อคุณพ่อไอ้หมังสีลดโปรตีนลงหน่อยมันใหญ่จัดใหญ่เกินโอ้โหใหญ่เจเบลแกอย่าวิ่งแกอย่าไป ฉันเจเบลแกอย่าทำอย่างนั้นเจเบล โอ้เจเบลก็วิ่งที่ผายฝุ่นตลบกบสนามเลยฝุ่นที่ออกนี่ไม่ได้ออกจากรถแข่งหรอกออกจากรองเท้าเจเบลวิ่งนี่แหละ
ดูลูก ใช่ วิ่งนี่แหละเออ
เออไอ้หมังสีกูแล้ว
ไปจ้องเห็นแม่มันกินอะไรก็กินด้วยแล้วแม่มันชอบสั่ง
แกโดนแน่ไอ้เจ้ามอสวันนี้แกไม่รอดแกโดนแน่เจเบลโดดเต้นแรงเต้นกาแล้วเจเบลแกจะไปเต้นแรงเต้นกาอย่างนั้นเจเบล
รอบ รอบสุดท้ายแล้วเหรอ รอบ
ไม่รู้
ยังมั้งถือป้ายยังอยู่ถือป้ายอยู่เลย
เห็น เออเห็นเจเบลโดดฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ยังถือป้ายอยู่ยังถือป้ายอยู่ยังยังยังเอาละโอ้ เอาละไปเรื่อยๆลูกเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม เออเรื่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆขึ้นเออกูไม่ขึ้น กูโดดไม่ได้กูไม่ขึ้นเนี่ยมีปัญหากับกูไหมกูไม่โดด <laughs> ไม่โดดก็ไม่โดดสิวะเออใครโดดได้ก็โดดกูไม่โดด
อ่า รุ่นเสริมที่เปิด
เข้าไปแล้ว
เข้าไปเล
ไอ้กาวานเข้าไปแล
ย พร้อม้ด้วยแชมป์ประจำปี
ว ดันแล่นเข้าไปกาวาน
รองแชมป์ก็ยังอยู่ที่อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา เอา
อ้าว
หวังสีหวังสีตัว
มังสี ไอ้มังสีมังสีตัวเอ
เออ
อ
โอ้ยพ่อมันก็ออกหกสี่เอียวซะแล้ว
ไอ้มังสีเข้าไปก่อนตามด้วยหนึ่งสี่และหกสอง
เออ